ส้มหยุด หยุดแบบนุ่มๆ โดยไม่มีอะไรกั้น ด้วยคำสั่ง Easy Ease และ Roving ไทยขยับสวัสดีครับ ไปดูวิธีการทำกันครับ ก็ขยับส้มก่อนนะครับ สัก4 keyframe จะได้ keyframe เป็นแบบปกติทั่วไปนะครับ หรือ linear ต่อไปเลือก keyframe แล้วคลิกขวา แล้วเลือกคำสั่ง Easy Ease ตอนนี้ทุกๆ keyframe จะเข้าช้าและออกช้านะครับ ต่อไปก็ใส่คำสั่ง Roving นะครับที่ keyframe ช่วงกลาง เลือก keyframe แล้วคลิกขวา แล้วก็ใส่คำสั่ง Roving มาดูการขยับกันครับ มาดูระยะ keyframe กันนะครับ ที่ keyframe ตัวแรกจะมีความถี่เฉลี่ยสะสมของคำสั่ง Easy Ease ส่วน keyframe ช่วงกลางจะถูกเฉลี่ยให้เท่ากัน จนเข้าสู่ระยะ keyframe สุดท้ายที่จะค่อยๆหยุด ซึ่งเป็นผลมาจากคำสั่ง Easy Ease นั่นเอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไทยขยับ สวัสดีครับ